เป็นธรรมชาติด้วยให้ความร่มรื่นด้วยก็เลยตัดสินใจ นำต้นเนี้ยมาปลูกด้วยความที่เวลาเขาออกดอกมันจะเหลืองงามมากๆแล้วก็ เขาเป็นไม้เลื้อยมันก็จะเป็นเครือลงมาเหมือนน้ำตกอาตมาก็เลยตัดสินใจนำมาปลูกใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 4 ปีถึงได้ขนาดนี้ หลายๆคนถามเข้ามาว่า ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยกี่ต้น อาตมาก็เลย โอ้มันนานมากจำไม่ได้ต้นไม่ใหญ่นะต้นแบบประมาณนี้เองแล้วก็เอามาลงเขาก็จะเลื้อยไปเอง เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายคุณโยมเลี้ยงง่าย
หกต้นอยู่ล้อ1,000นี่วะ
<laughs> หลักสิบหลักร้อยก็มีแล้วแต่ขนาด เจริญพรก็
ห่วยว่ามันนักข่าวทางใด
จากเหลืองชัชวาลก็จะมีตัวนี้
ของน้องช่องวันของพี่วิทย์ช่องทู
ให้มันเป็นแบบ